โคนิจิวะสวัสดีครับ Sankarea ซอมบี้สาวสุดโมเอะ ความเดิมในตอนที่แล้ว แวนโกนั้นได้กินยาปริศนาของดาริน เพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้นกลายเป็นซอมบี้ เธอจะสามารถกลายเป็นซอมบี้ได้หรือไม่ เรื่องราวจะเป็นยังไง โปรดติดตามได้เลยนะครับ เฮ้เฮ้อย่าบอกนะว่ายานั่นเป็น ถ้าฉันกลายเป็นซอมบี้ นายคงจะรักฉันสินะ ตั้งแต่เมื่อก่อนจนถึงปัจจุบัน ความรู้สึกที่ฉันมียังไม่เคยเปลี่ยนไปเลย ตอนที่ 24 แม้ว่าความรักของฉันไม่อาจสมหวัง ฮะฮะละลันโกคายมันออกมาเดี๋ยวนี้นะ คิดบ้าอะไรของเธอน่ะ ถ้าเธอกลายเป็นซอมบี้ เธอจะต้องตายนะ รู้ไหม รู้ไหมล่ะ ฉันรู้อยู่แล้วแหละนะ เพราะงั้น หากฉันตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ฉันก็จะกลายเป็นฮะฮะวันโกทำใจดีๆเอาไว้ ทำใจดีเอาไว้นะรันโก ขอโทษนะคะ คุณพ่อ คุณแม่ นี่จิฮิโร่ นี่ ดูนี่สิ ตุ๊กตาตัวนี้เหมือนกับนายเปียบเลยแฮะ ตัวเอกจากเรื่องซอมบี้บอยเลยละเวอร์ชันตุ๊กตา หืม แขนครัวด้วยแฮะ แวนโกะอายุ 12 ปี จิฮิโร่อายุ 11 ปี เหมือนตรงไหนกันวะเนี่ย ตรงตาไงตรงตา ไม่เห็นจะเหมือนเลยแฮะ ก็ตรงปากนี่ด้วยแหละ ก็บอกแล้วไงว่ามันไม่เหมือนน่ะ ครับครับ เหมือนสุดๆเลยละเฮ้อฤดูใบไม้ผลิปีนี้ฉันก็จะกลายเป็นเด็กมัธยมแล้วสินะฮ้าว เธอเองก็อยากขึ้นมัธยมหรือไงล่ะ งี่เง่าน่ะ หืม พิธีปฐมนิเทศ เฮ้ นี่จิฮิโร่ นายมาทำอะไรกันที่นี่นะ เพิ่งไปเช่าหนังสือเสร็จมาน่ะ แล้วก็เลยกำลังจะกลับบ้านน่ะ ดูนี่สิ ดูนี่สิ น่ารักใช่ปะฮ่า ช่างเป็นอาการที่ดีเยี่ยงนี้เลยเนาะ หืมฮ่าน่ารักสุดๆเลยนะครับ รันโกะไปร้านคาราโอเกะกันเถอะนะจ้าจ้า เอ้า นี่ นี่ หืม ตุ๊กตาฮิตแมนงั้นเหรอ เป็นพวงกุญแจไงล่ะ พอดีไปเจอแถวๆร้านเช่าดีวีดีน่ะ ที่เราไปกันบ่อยๆ ก็เลยซื้อมาน่ะ จะว่าอะไรไหม ถ้าหากว่าห้อยมันอยู่ที่กระเป๋าของเธอน่ะ ได้สิ แล้วก็ถึงเราจะไม่ได้ไปโรงเรียนด้วยกัน แต่ฉันก็ยังมาหาเธอได้เสมอนะ ใช่ไหมล่ะ ฮะหา แล้วก็พวงกุญแจนี่ ถ้าเธอไม่ต้องการก็โยนมันทิ้งได้เลยนะ ขอบคุณมากนะ จิฮิโร่ ขอบคุณ หืม เออ เออ ฮะฮะ อืม หืม หืม ไง เฮ ฮะ เธอหมดสติไป ฉันก็เลยโทรหาดารินทันทีน่ะ ได้ความมาว่ามันเป็นแค่ยาแก้แพ้น่ะ ไดเฟนไฮดามีนงั้นเหรอ ยาขวดนี้ใช้แทนยานอนหลับก็ได้ แล้วฤทธิ์ของยาจะทำให้หลับได้อย่างเดียว มันไม่ต่างอะไรจากยานอนหลับเลยยังไงล่ะ เฮ้ แต่ไม่ตรงฉลากมันบอกว่ายาที่ทำให้กลายเป็นซอมบี้นี่ ตอนแรกฉันก็คิดว่าแบบนั้นเหมือนกันนะ อ๋อ ยานั้นงั้นเหรอ ยาพวกนี้ที่ฉันวิจัยเสร็จเรียบร้อยแล้ว แถมยังเลิกใช้ไปนานแล้วล่ะนะ ฉันเองก็จัดการมันทิ้งเพื่อความปลอดภัยนะ แล้วยาแปลกๆที่เธอเก็บไว้อีกล่ะเยอะแยะเลยแหละนะ อะไรอีกล่ะ ฉันแค่รู้ว่ายาพวกนี้เป็นยาอะไรก็พอแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วยานั้นน่ะ จะกินมากไปก็ไม่ต่างอะไรทำให้ถึงตายหรอกนะ ก็ตามนั้นแหละนะ เฮ้ ฮะ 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 คุณรันโกะ ออกไปไกลๆเลยนะ ออกไป หุบปาก หุบปากเลยนะ ฉันบอกให้ออกไปสิ นี่ฉันงงไปหมดแล้ว คนบ้า งี่เง่า บ้า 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 หืม เฮ้ นี่มันพวงกุญแจเมื่อตอนนั้นนี่ มันสกปรกอย่างนี้ แล้วทำไมเธอถึงยังเก็บมันไว้อีกล่ะ นั่นสินะ เพราะสิ่งนี้เป็นที่ระลึกความทรงจำของพวกเรา ขอโทษนะ ที่ฉันไม่ทันสังเกตเลยล่ะ งี่เง่าจังเลยนะ เฮ้ย ถึงอย่างนั้น ฉันก็ ถึงฉันจะกลายเป็นซอมบี้ ก็คงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรอกนะ อย่างน้อย ก็ขอให้ฉันได้เก็บความรักที่ไม่อาจสมหวังนี้เอาไว้ ถึงนายจะถูกกินแล้วจางหายไป ความรู้สึกนี้ ก็คงไม่เปลี่ยนไป ถึงแม้ว่ารักจะไม่มีทางสมหวังสักทีก็ตาม ฉันน่ะ ฉันต้องการเพียงเท่านี้แหละนะ ฮะ ขอบคุณมากเลยนะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง รันโกะ อรุณสวัสดิ์จ้า จะกลับแล้วอย่างนั้นเหรอจ๊ะ ขอโทษด้วยนะครับที่มาค้างคืนนอนที่นี่กันนะ แล้วเรื่องเมื่อคืนล่ะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าความสัมพันธ์ขยับไปอีกขั้นแล้วอย่างนั้นเหรอ ไม่มีอะไรนี่ครับ ว้าย เอาอีกแล้ว ดูตรงไผ่ดงนั้นสิ เอ๊ะ อะไรอย่างนั้นเหรอครับ ไม่รู้สิจ๊ะ แต่มันอยู่แถวๆนี้ แถมยังวิ่งเร็วมากอีกต่างหากละ น่ากลัวจัง ขอให้มันเป็นแค่สุนัขจรจัดทีเถอะ อย่าได้เป็นตัวอะไรที่น่ากลัวน่ากลัวเลยนะ เจ้าตัวนี้คงจะเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งสินะ สิ่งที่สามารถกินทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าได้ แง้ว ความรู้สึกไม่สบายใจที่ยังคงค้างอยู่ในใจของชิฮิโร่ได้เข้ามารบกวนเขาแล้ว ถึงแม้ว่ามันจะเหลือเวลาอีกมาก แต่เขาก็รู้ว่าจะต้องมีอะไรบางอย่างต้องถูกทำลาย สัตว์ที่เข้าทำร้ายสัตว์อื่นในดงไผ่นั้น อาจจะเป็นบาบูนแมวของชิฮิโร่ก็ได้ หรือว่าจะเป็นอาการผู้กินที่สับสนของบาบูน เรื่องราวจะเป็นยังไงโปรดติดตามในตอนต่อไปเลยนะครับ ถ้าไม่เป็นการรบกวนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆของเรา ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มีตอนใหม่ลงเรื่อยๆ ขอบคุณครับ